บ้างอยากจะพูดอะไรกับใครบ้างเชิญครับ
ค่ะอันดับแรกก็ขอขอบคุณพ่อ กับแม่นะคะ ที่ คอยผลักดันให้เบนทำสิ่งดีๆตลอด ไม่ว่าเบนจะทำอะไรพ่อแม่ก็สนับสนุนตลอดค่ะ ก็ขอบคุณ พี่ทีมงาน คุณครูเทรนเนอร์ Kung Waw กรรมการหรือว่าใครทุกคนที่เกี่ยวข้องกับรายการนี้ ขอบคุณทุกคนที่ทำให้เบนมายืนอยู่จุดนี้ค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทั้ง 12 คน ทั้ง 33 คนตั้งแต่รอบ final ที่มีมิตรภาพที่ดีให้กับเบนทุกคนเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับ เชิญ น้องเมย์ครับ
ค่ะก็เหมือนกันค่ะขอบคุณทุกๆ คน ก็เหมือนกันค่ะขอบคุณทุกๆคนจริงๆค่ะที่คอยเชียร์มาตลอดที่ให้กำลังใจมาตลอด มันเป็นแรงผลักดันจริงๆค่ะช่วย ไม่รู้จะพูดยังไง ค่ะก็ เมย์ก็ ทำเต็มที่แล้วค่ะถึงแม้ว่าจะออกวันนี้ก็ ไม่เป็นไรค่ะก็ขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะขอบคุณเพื่อนๆมากๆขอบคุณค่ะขอบคุณจริงๆ
เหลืออีกหนึ่งคนนะครับ เชิญน้องโบ๊ทครับ
ครับโบ๊ทรู้สึกว่า โบ๊ทพูดมาเสมอว่าโบ๊ทไม่เสียใจนะฮะถ้าได้ออกเพราะว่าเราได้อยู่มา4 อาทิตย์นี่คือแบบ คุ้มค่ามากๆแล้วอ่ะคือ ได้ยินคุณครูพูดเสมอว่ามีเงินก็ไปเรียนอย่างเงี้ยที่ไหนไม่ได้ แล้วอ่ะคือรู้สึกว่าแบบดีใจมากที่ได้มาอยู่ถึง4 อาทิตย์เราแบบ พอชอบมากรู้สึกดีใจมากๆอ่ะ ครับ
บนถนนสู่ความสำเร็จ ย่อมจะเต็มไปด้วยความล้มเหลวนะครับ และความเสียใจ ผู้ที่มีความฝันอันยิ่งใหญ่ จะไม่ยอมให้ความล้มเหลว มาทำให้เราสูญสิ้นความพยายามที่จะไปสู่จุดหมายนะครับ และ ผมจะประกาศ หนึ่งคนที่ ได้กลับ ไปบ้าน AF ในวันนี้ ก่อนนะครับ เมื่อผมประกาศแล้ว ขอให้ถอยหลังเข้าไปยืนรวมอยู่กับเพื่อนนะครับและเหลือสองคนไว้ข้างหน้า V 4เบนครับ ขอให้น้องเบนกลับไปเข้าแถวนะครับ และท่านผู้ชมครับ สองคนที่ยืนอยู่ด้านหน้านี้ คือ V10 และ V6 หนึ่งคนต้องออกจากการแข่งขันแน่นอนนะครับ นักล่าฝันที่มีคะแนนโหวตน้อยที่สุดประจำสัปดาห์นี้และต้องออกจากการแข่งขันผมขอแสดงความเสียใจกับ V6 น้องเมย์ครับ ต้องขอแสดงความยินดีกับนักล่าฝัน10คนที่เหลือนะครับสัปดาห์หน้านะครับนักล่าฝันทั้ง10คนจะได้รับโจทย์เพลงอะไรและจะมีอะไรเกิดขึ้นบนเวทีแห่งนี้ต้องคอยติดตามครับวันนี้ สวัสดีครับ